สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบ้านหรูดีเจภูมิราคาหลักล้านต้องบอกเลยว่าหลายๆคนคงรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีครับสำหรับดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่าวัย สี่สิบสอง ปีต้องบอกเลยว่าในอดีตเขามักจะมีข่าวกับผู้หญิงอยู่บ่อยๆปัจจุบันเขากลายเป็นหนุ่มโสดอีกครั้งหลังจากที่ได้ออกมาประกาศเลิกกับแฟนสาวนอกวงการได้สามเดือนกว่าๆดีเจภูมิมีบ้านหรูราคาหลักล้านเป็นบ้านหกชั้นสมาชิกทุกคนในบ้านมีพ่อแม่พี่น้องแยกกันอยู่คนละชั้นเหมือนเป็น Family House แยกกันอยู่ชั้นละครอบครัวครอบครัวละสามร้อยตารางเมตรแต่ยังคงอยู่รวมกันในส่วนของชั้นห้าที่เป็นบ้านนั้นจะตกแต่งตามสไตล์ของตัวเองแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่ชอบและสะสมภายในบ้านนั้นถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามและเฟอร์นิเจอร์ที่แพงสุดๆบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับหรูหรามากรวยมากแต่ใช้ชีวิตติดดินสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ